ลูกไก่เลยนะครับตัวนี้ กับกันโจไปครับ คำเตือนในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ ผมมินเตอร์หัดต่อไก่ป่า ช่อง YouTube ของผมเป็นการเลี้ยงไก่ป่า ฝึกไก่ป่าแท้หรือลูกผสม คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เป็นการทำร้ายสัตว์แต่อย่างใด ทุกคลิปทำเพื่อเป็นความรู้ให้ผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องไก่ป่าหรือลูกผสมเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องมินเตอร์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายไก่ที่เพิ่งไปเอามานะครับ ครับไปชมกันเลยครับ โอเคนะครับนี่นะครับน้องใหม่ที่รับเข้ามานะครับ มันมีผมรับมาสองตัวนะครับเมื่อวันนั้น มีตัวสีดอกไม้อีกตัวนะครับหูขาวเต็มใบครับ ตัวนี้ก็หูขาวเต็มใบเหมือนกันนะครับ นี่ครับรูปตรงน้องก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ลูกไก่เลยนะครับตัวนี้ กับกันโจไปครับ นี่ครับดูเดือยครับเดือยไม่ขึ้นดีนะครับ แต่ว่ามันคึกบ้าไปเลยตัวนี้ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ <laughs> เดี๋ยวตายดู มันกึกกับกึกเกินเลยตัวนี้ กดรอแล้วครับตัวนี้อยู่ กับตัวนู้นได้แบ่งไปแล้วนะครับ ตัวสีดอกหมากเมื่อวันนั้นนะครับหูขาวเต็มใบเหมือนตัวนี้เลย พี่กับน้องนะครับ ครับเดี๋ยว จะมาถ่ายอีกตัวดูนะครับ เพราะว่าอีกตัวยังไม่ได้ไปเอามาดีนะครับ นี่ครับ รอรอเลยครับ ครับดูรอบๆนะครับ ผมชอบตรงนี้นะครับ ที่มันคึกเกิน เหมือนมันบ้าพลังเลย ครับนะครับ เดี๋ยวตัวนี้อนาคตจะ มีลูกมาแบ่งนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
Already the show goes on all night till the morning. We dream so long. Anybody ever wonder?